เฮ้ยมี snipe แต่ต้นเลยเหรอวะ
สัมผัสได้ สัมผัสได้ถึงความหนาว
เหี้ย กูได้ snipe แต่ต้นเลยวะ โคตรเท่
เฮ้ยเฮ้ยมึงโอ้โหขับเครื่องบินเสียงดังจบแล้ว
โอ้เครื่องบินมึงตกแน่ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
อุ้ยทำไมเครื่องบินมันบินบนแบบนั้นไอ้ฟิว
แหลกอะ
อ๋อเครื่องบินตกนี่เอง
เรียบร้อยเมเด
อุ๊ย อุ๊ย
The Zeds will be all over them.
มันเป็นด่านหิมะแล้วแหลกเลยอะ
ใช่เหรอ
เกมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะกูว่า แต่มันก็
โอ้โฮ มีฟ้าผ่าด้วยอะ
We have to help them.
เฮ้ย มาแล้ว ทุกคน
ข้างหลัง
โอ้ยกูปีนไม่ได้เหรอเนินแค่นี้อือหือ
ลื่น ๆ ๆ
Let's move it.
ต้องเข้าไปข้างในวะ
We hear you.
วิทยุหรือเปล่า
We saw your helicopter go down. Can you get to the museum?
อุ๊ย ๆ
รู้สึก
แล้วเรา
รู้สึกเหงาๆจังเลยไม่มีด็อกเตอร์วิ่งมาด้วย
เออ
ปกติจะมีห้าคนไงอันนี้ เหลือแค่สี่คน
Rally before we move on.
นี่เรามาที่พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ทำไมเนี่ย กดเลยแล้วกัน
เอาอยู่ที่
โอลาดผิดด้วย
Okay, moving forward.
เฮ้ย เสียงดังไหมเนี่ย
อุ๊ย ถ้าเป็นในหนังนี่ตรงนี้มีกับดักแล้ว
ว่าไปที่เสียง
มันจะวางกับดักไว้ในพิพิธภัณฑ์ทำไมวะ
ป้องกัน ป้องกัน
โอ้หน้าต่างโล่งขนาดนี้ด้วย ไม่น่าป้องกันได้ดิ
อ้อ
Lord,
เฮ้ย รู้รหัสได้ไง วะ
give them strength.
ไหนเป็นพนักงานแถวนี้ก็ได้
Father, works of brilliance left to rot.
เฮ้ยไอ้คอมข้างหลังอ่า
ฮะ
We must push on.
อุ๊ย
โรเดอร์มีแล้วเหรอฟิว
อุ๊ย อุ๊ย โอ้ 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 อื้อฮือ
มีตัวคิดอยู่ข้างในต้องรีบเข้าไปตัวคิดมันยังอยู่
All guns on that screamer! Down you go! They've got me pinned!
ทุกคน
ไป อย่าบอกตรงมึงเยอะ
ช่วยกูด้วย
ถอยมาถอยมา ไอชื่อตอนนี้ไอตัว เอ็น พี ซี เราอ่านว่าอะไรวะ L เรวานะ
ไหนวะ
เรวา มันอ่านออกเสียงยังไงวะ
ไม่รู้ว่าภาษา Moscow อะ
ที่รัสเซีย เออมันเป็นภาษารัสเซียไอ้ เลยอฟหรือวะเรเยส
Locked. This must be the code on the wall.
มีบางอย่างบอกกูว่าผีมันจะมาแถว
มันไม่ใช่ชื่อไอแวนไอแวนเหรอวะ
This will do some real
อ๋อตัวไอเหรอนึกว่าตัว L ไอ้เหี้ย
Shit! What's
มัน ตัวนำหน้ามันตัวพิมพ์ใหญ่ไหม
เออว่ะลืม
It's locked for two minutes.
ไม่ได้ชื่อไอเวนเอาไว้นะ
Give them everything.
เออไอเวนก็ได้
ไอเวน
ชื่อดูไทยดี เอ้ย
มาแล้วซอมบี้
อยู่ไหนวะออกข้างล่าง
ล่างเพียบเลยล่างเพียบเลย
ข้างล่าง
They're climbing!
ยุบยับดีว่ะ
หมายถึงไงซอมบี้เหรอ
เออ ถ้าเปลี่ยนเป็นแมลงสาบนี่ขนลุกเลย
ไอเป็นเกมมันนั้นไงที่ไปดาวอังคารแล้วมีแมลงสาบ
เฮ้ยแทง
เฮ้ยไหนอะแทง
ตายแล้ว
เฮ้ย
Find those sensors and shut them down!
มันได้ยินเสียง อะไรแถว
ไปไปไป
กู้กู้กู้
There's a sensor in here!
ระเบิดซีโฟไม่ได้เป็นระเบิดขวดแล้ววะเนี่ยผม
อ๋อวนออกอยู่ข้างหลัง
Sensors down! Ah!
อ่า
It triggered another two-minute lockout!
มาลั่นเสียงดังตรงนี้ต่อ
เอเคสวย
มาแล้ว
โหเยอะเลย
ยับเต็มไปหมดนี่แน่
เอ้าตรงนี้คืออะไรเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวแก๊สเออสวยโอ้โห
Next panel's in here!
ไอฟิวเยอะเยอะสัตว์อะ
Damn you dog bitches!
ไอตัวใหญ่ตัวใหญ่คอมเออ
เฮ้ย เปลี่ยนฝั่งด้วย เอีย
เนี่ย นี่มาเล่นเป็น
Next panel's in here!
อ๋อถ้าตัวไหนมันมีตัวน้อยมันก็จะปีนขึ้นมาไม่ได้เว้ย
มันต้องยิงตัวด้านล่างให้ตาย
มันไม่มีตัวให้ เออมันไม่มีตัวให้เกาะแล้ว
มันไม่ตัวมันไม่ตัวให้เหยียบหัว
โอ้ตรงตรงเราไม่อย่างเยอะเลยเหี้ยข้างล่าง
ไปกันได้แล้วทุกคน
เฮ้ย
ตัวคิด
อยู่ข้างในนู่นน่ะ
ฆ่ามันก่อนก่อนที่มันจะเรียกเพื่อนมาเยอะกว่านี้
อุ้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันดักไอ้เหี้ย ดักเกิดดักเกิด
Sensors down. Ah, it triggered another two-minute lockout.
เหลือใครวะ เอ้า ไอ้ฟิวหายไปไหนวะ
อยู่หลังมึงอะ
แล้วทำไมมันยังขึ้นอยู่วะหรือว่าไอ้แวนมันไม่มา
เพื่อนตรงนู้นโดนเกาะ
เออ ไอเวน
มันให้คุ้มกันให้เดินมาอ๋อไม่ใช่ให้เพื่อนมา
ไม่มา
เหลือให้คุ้มกันอยู่
แต่ซอมบี้มันก็เยอะอยู่นะมันมาเรื่อยๆเลย อ๋อ defense เดอะ มันก็ต้องคุ้มกันดิ
อุ้ยอุ้ยระเบิด
อุ๊ยอืม
ตัวระเบิดเหรอ
ระเบิดเต็มเต็ม ไปไหนวะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงใครเจาะอะไร ทางอะไรวะ
Now go! Get to the door!
เฮ้ยไปต่อ ทางนี้เพื่อน
ดูสับสนที่หายเลยอะ
มัน
หน้าตาเหมือนกันอะ
มันเกะกะ เออมันดูงงไงไม่รู้ เฮ้ยตรงนี้ ต้องออกไปข้างนอกเหรอวะ มีกล่องปืนข้างบนเก็บก่อน
We've got to hurry!
โอ้ กระหน่ำยิงมันเลยทีนี้
ตรงนู้นก็มีปะ
That's the door to the river.
อุ้ย เออ
Lay to rest.
เหมือนให้เราออกไปเลยวะ
ใช่แหละ
ไปไปไป
ในนี้น่าจะไม่ปลอดภัย แค่มีปืนอยู่
อุ้ยอ้อ กูโดนอีกแล้วเหรอ ไอกางเกงวอร์มนี่แม่งสายสายเลยนี่หว่า
สายดักเนี่ย ดักเกิดไอ้พวกเนี้ย
เฮ้ยเขาตามหาเล็กอะ
เนี่ยไอ้คอมใครเลือดน้อยเอามาอยู่ดิ
Reloading.
End of the fence, then left.
นี่กูต้องเดินอ้อมไปมาจริงวะเนี่ย
เออ กูว่านั่นไงเป้าหมายเราอะ
เรือเหรอ
เรือลำนั้นแหละก็
เครื่องบิน
อ๋อฮอ
รูปภาพมาในนั้นไม่เหรอรูปภาพด่านอะ
เป็นฮอไม่ใช่เรือเป็นฮอฮอน่าจะขอความช่วยเหลือเรามา
ไม่ข้างหลังไง
Help me!
นั่นไงเฮลไง
เอ้ยเอ้ยนี่ไง
เฮลมี เนี่ย
The ice is cracking.
เอ้ย มีพนักมีคนขับเครื่องบินรอดเหรอ
Come, we must get you out of here.
Please, you have to help him.
พลีด
เฮ้ยรอดเฉย
I'm sorry, he's gone.
เฮ้ย
ว่าได้ไงเนี่ย
กระโดดได้เมื่อกี้
Wait a second. These crates. What were you carrying?
พาพวกเราไป
Food.
นี่ กระโดด
A lot of it.
Fuck.
โอ้แม่งคนขับเครื่องบินหัวขาด
ไง เนี่ยกูขึ้นมารอแล้วเพื่อน
What's your name?
หัวก็ยังอยู่นี่
Svetlana.
Svetlana, stay inside the chopper.
โอ้กูว่าชัดแล้วแหละเรือลำนี้แหละ
โอ้นี่ไงมีป้อมปืน
Gather weapons and defenses, hurry!
เออมีที่เก็บกระสุนชัดแล้วว่ะ
วางเลยวางเลย
Why were you flying into Moscow?
เฮ้ยตรงนู้นก็มีเดี๋ยวกูไปเก็บป้อมปืนก่อน
Rescue.
อ๋อแหลก แหลกอ๋อป้อมยิงระเบิดทางนั้นเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
We lost a team near Red Square.
กูว่าต้องเด็บว่ะ
You should not have come.
เฮ้ยฝั่งนู้นเขามี ให้ยิงให้ตั้งป้อม
They're gone. No! They sent a distress call an hour ago.
เฮ้ยฝั่งยิงตรงนั้นแมวเอายิงหน้าประตูเรือ เออนะ
defense เหรอหรือยังไงวะ
This will do some real damage.
อ้าว
เพื่อนของ
ยู
Bringing in some defenses.
เออวางนี่สวยให้มันแบบเล็งไปยิงหน้าประตูไว้
มันจะมาทางไหนบ้างเนี่ยไอ้เหี้ยที่ผ่าน้
โอ ป้อมปืนวางได้ยับเลยอะ
เออเยอะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
Big gun ready to rock.
ยังไม่พร้อมไอ้หนุ่ม
อุ้ย นิวแป๊บ
Down you go, bitches!
มันต้องคุ้มกันไปทีละด้าน
ชิวๆปะ
เพราะปิดเนี่ยมันจะว่าด้านไหน
ต้องดูในแผนที่อ่ะมันจะมีบอก
คุยกับไอ้ผู้หญิงกันไหม
เออวะ นี่ไง
Defense ว่ะ
ดูสิจะมาด้านไหน
Defense เฮลิคอปเตอร์
มีเพื่อนเข้ามาแล้วเวลสามสอง
ด้านนู้นเหรอ
เออตรงนี้ตรงนี้
อืม โอ้ โอ้
ที่ยิงระเบิดไปตรงไหนอีกเนี่ย
มาแล้วไม่ไหวแล้วหมดแล้ว
ตัวไอตัวอันนี้เสียง อุ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โห
ตัวใหญ่
แม่งมีว่ายน้ำมาด้วย
มันตีมันตีเครื่องบินมันตีเครื่องบิน
มีกระโดดโยกหลบด้วย
Hello, this is Bumashkov. We're hearing gunfire from the river. Bumashkov! We're trapped out here! We're coming to you.
มาแล้วอีกแล้ว
Three. One dead creep. Coming in. Here we go, meat sacks. Okay, I'm good.
อะไรวะ
นัวข้างบนสะพาน
Up on the bridge! Move positions!
ยิงลูกระเบิดได้ไหม
ลองรอมันมาหน้าประตู
อ๋อหน้าประตูเนี่ย
มันมันมีเส้นแดงๆบอกไงว่ามันยิงตรงไหน
โอเคโอเคเห็นละ
เฮ้ยข้างหลัง
ไอตัวใหญ่ข้างหลังตัวใหญ่ โอ้ยมาจับกู เอาจ้ะจะคอม
ปล่อย
เออ
พอระเบิดล่อ ตุ้มพอระเบิดล่อ ตุ้ม ปืนหมดปืนหมด ยิงปืนใหญ่ไปเรื่อย
อยู่ยิงอยู่
Bumashkov here.
ปืนใหญ่หมดแล้ว
Street level by the museum. We see you.
ๆปืนใหญ่ตรงนู้นล่ะปืนใหญ่ตรงนู้นน่ะนั่นน่ะ
ไหนวะเฮ้ยมีคนมาช่วยแล้ว
ไหนวะ
แน่ขวาบนแน่เห็นไหม
เออวะ
หน่วยรบพิเศษรัสเซียว่ะช่วยเรา
That's it. It's clear.
หน่วยสเปนเนส
หน่วยเลยนะ
สเปนเนส
ที่หน่วยแม่งแปลก
เอ้ยก็หน่วยนี้จริง
เออมันมีชื่อหน่วยจริง
ๆมันออกเสียงแบบนี้จริงเหรอ
ๆเออ
ๆสเปซแนส
สเปซเนสเนี่ยนะ
เออเป็นหน่วยเหมือนกับ
หน่วยรบพิเศษ
ของเราของเราเป็นมนุษย์กบของเขาเป็นสปาดาส
I need to find our team.
Red Square
ในเกมมันสักเกมไหนจะไม่ได้แล้วสเปซแนส